ครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องไอ้ Minecraft Alpha 1.18 ที่ผมได้อัดมานะครับ ก็มันมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่าผมเผลอไปลบ Minecraft นะครับ แล้วมันหายไปเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามือมันเผลอไปโดนนะครับ สำหรับใครที่อยากติดตาม Minecraft 1.18 เดี๋ยวผมจะทำใหม่ให้นะครับ